รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการ Make My Day English กับครูปุ๋งปิ่งคนสวยเหมือนเดิมเนาะฮู้ในวันนี้นะคะ บทเรียนของเรานะคะเป็นเรื่องของคำศัพท์ค่ะทุกคนคะและครูปุ๋งนะคะ คาดสายสะพายไทยแลนด์มาแบบนี้นะคะ เพราะครูปุ๋งจะเป็นทูตนะคะ ในการสื่อสารประเพณีเทศกาลของบ้านเรา กับในช่วงของ Festivals in Thailand ค่ะฮู้โอเคนะคะ จะมี Festivals อะไรบ้าง และคำศัพท์อะไรบ้าง ไม่รอช้าทุกคนค่ะ Here we go. โอเคนะคะ the first one, let's talk about สงกรานต์ค่ะ โอ้นะคะ สงกรานต์คือแบบหลายคนคือแบบทุกคนชอบใช่ไหมคะ แล้วก็ป๊อปเหลือเกินเลยนะคะอ่ะคำศัพท์สงกรานต์มีอะไรบ้างนะคะ Let's take a look at the story. โอเคนะคะ โอเค the first thing, the festival takes place in April from the thirteenth to the fifteenth นะคะ ชัดเจนมากเลย เทศกาลนี้นะ มัน take place นะคะ มันเกิดขึ้นค่ะ ในเดือนเมษายนของทุกคนคะกับช่วง สิบสาม เมษายน แล้วก็ไปถึงอะไรคะ สิบห้า เมษายนเนาะ โอเคนะคะคำว่า take place นะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถแปลว่าเกิดขึ้นจัดขึ้นได้เนาะ โอเคนะคะ ไม่พอค่ะ Water splashing has become a huge part of this annual celebration, so are you ready to get splashed? <laughs> นะคะ Water splashing คืออะไรคะ ก็คือการสาดน้ำใช่ไหมคะ การสาดน้ำนะคะ มันเป็นส่วนที่แบบโอ้โหแบบใหญ่เลยทุกคนคะ กับการฉลองนะคะรายปีครั้งนี้เนาะ โอเคนะคะคำว่า annual นะคะใส่ไปเนี่ยมันแปลว่ารายปีนะคะทุกคนคะ แล้วก็ celebration นะคะแปลว่าเอ่อการฉลองใช่ไหม เอามารวมกันนะ annual celebration นะคะสามารถแปลว่าการฉลองเทศกาลแบบรายปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เห็นไหมนะคะเขาฉลองทีนะคะ ปีหนึ่งจัดครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ so ดังนั้นนะคะ ทุกคนเนี่ยเตรียมพร้อมในการ get splash นะคะ get splash นะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถแปลว่าโดนสาดน้ำหรือยัง เออ โอเคนะคะ แล้วเขาบอกต่อนะคะว่า during the festival นะคะ many Thai people also spend time with their family and relatives, enjoying some festive meals. โอ้นะคะอ่ะแปลว่าอะไรนะคะ during นะคะก็คือแบบในช่วงใช่ไหมคะ ในช่วงประเพณีอันนี้นะ คนไทยหลายคนเลยนะคะ ก็แบบว่าจะใช้เวลาทุกคนคะ spend time นะคะแปลว่าใช้เวลาเนาะกับครอบครัวใช่ไหมหรือว่า relatives นะคะตรงนี้เนี่ยสามารถแปลว่าแบบญาติอะไรเงี้ยได้เนาะโอเคนะคะใช้เวลาร่วมกันในการมา enjoy ค่ะทุกคนคะมาเพลิดเพลินนะคะกับ festive meals เออนะคะเรารู้จัก meal นะคะตรงนี้เนี่ย meal นะคะสามารถแปลว่ามื้ออาหารใช่ไหมเราใส่ไปเธอ festive meals นะคะแปลว่าอะไรคะ มื้ออาหารตามเทศกาลเนาะโอ้โอเคนะคะ สงกรานต์เนี่ยบ้านเรานะคะทานอะไรก็สามารถแชร์มาได้เนาะอย่างแบบครูปุ๋งนะคะ ชอบไปแบบว่าเล่นน้ำใช่ไหมคะ One of the festive meals <laughs> during the Songkran Festival for me นะคะก็คือข้าวไข่เจียว โอ้โหหิวเลยนะคะทุกคนค่ะ เออนะคะอ่ะเขาบอกต่อว่าอะไรครับ They also visit temples where they can sprinkle water onto Buddha images เออ นะคะ เห็นไหมนะคะ หลายคนนะคะก็ยังไป visit นะคะ visit นะคะ สามารถแปลว่าไปแบบไปเยี่ยมชมนะคะ หรือว่าไปเข้านะคะ เข้าอะไรคะ เข้าวัดใช่ไหมนะคะ เป็นที่ที่เขานะคะสามารถ sprinkle นะคะ sprinkle นะคะ อันนี้เนี่ยสามารถแปลว่าพรมน้ำได้ โอ้ นะคะ sprinkle water นะคะ แปลว่าพรมน้ำเนาะ ถ้าเกิดว่าเราใช้คำว่า splash นะคะ อันเนี้ย splash คือสาดน้ำ แต่ว่า sprinkle นะคะสามารถแปลว่าพรมน้ำได้เนาะ เห็นไหมคะ sprinkle water onto Buddha images นะฮะ คืออะไรคะ ก็คือพรมน้ำนะคะ ก็คือไปสรงน้ำแหละ เออ นะคะ สรงน้ำนะคะ บนพระพุทธรูปเนาะ Buddha images นะคะ สามารถแปลว่าพระพุทธรูปได้ เออ นะคะ เพื่ออะไรคะ To wash away the misfortunes นะคะ of the past year and bring good luck for the new year เออ นะคะ เห็นไหมคะ เราสรงน้ำพระนะคะ เพื่อทำการ wash away นะคะ wash away คืออะไรคะ ขจัดค่ะ เออ นะคะ หรือว่าชะล้างก็ได้ ชะล้างอะไรคะ misfortune นะคะคำว่า fortune เนี่ยใส่ไปแปลว่าโชคชะตาลูกนะคะ เราใส่ mis ไปคือโชคไม่ดี เออ นะคะ ความโชคร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป ความอัปมงคลก็ว่าไป เออ นะคะ แล้วก็นะคะ ขออะไรคะ ขอ good luck ค่ะทุกคนคะ ขอโชคดีๆนะคะ เข้ามาในปีนี้เนาะ เห็นไหมคะ นะคะ เอาสิ่งไม่ดีนะคะ ในปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยออกไปนะคะ แล้วก็นำสิ่งดีๆอะไรเงี้ยเข้ามาเนาะ โอเคนะคะอ่ะนะคะทุกคนคะดูคำศัพท์นะสรุปพร้อมกันว่าสงกรานต์นะคะเจอคำว่าอะไรบ้างเนาะ The first one อ่านตามครูพร้อมกัน three two one ไป take place นะคะ take place นะคะแปลว่าจัดขึ้นได้เนาะเกิดขึ้นจัดขึ้น take place นะฮะแล้วก็ annual นะคะ annual นะคะแปลว่ารายปีหรือว่าประจำปีก็ได้เนาะโอเคนะคะคำต่อไปอ่านพร้อมกัน three two one ไป celebration celebration นะคะทุกคนคะแปลว่าการเฉลิมฉลองเนาะโอเคนะคะคำต่อไป three two one ไป splash splash นะคะทุกคนคะ splash นะคะแปลว่าอะไรคะสาดน้ำเนาะเออนะคะ splash นะคะแต่ว่าพรมน้ำนะคะเปลี่ยนเป็น three two one ไป sprinkle Sprinkle โอเคนะคะชะล้างนะทุกคนคะ three two one ไป wash away นะคะ wash away นะคะแปลว่าชะล้างได้เนาะโชคร้ายโชคร้าย three two one ไป misfortune นะคะ misfortune นะคะแปลว่าโชคร้ายได้เนาะไปเยี่ยมชม three two one ไป visit นะฮะ visit นะครับแปลว่าไปเยี่ยมชมได้เนาะญาติผู้ใหญ่นะคะญาตินะคะทุกคนคะ three two one ไป relative relative เนาะโอเคนะคะมื้ออาหารตามเทศกาล three two one ไป festive meal festive meal นะคะทุกคนคะ The last one นะคะ พระพุทธรูป three two one ไป Buddha image นะคะ Buddha image เนาะโอเคนะคะคำศัพท์เหล่านี้พูดเลยว่าเห็นได้บ่อยมากมายแน่นอน โอเคนะคะอ่ะ มาเดี๋ยวเรามาทำโจทย์พร้อมกัน สาม ข้อทุกคนนะคะ about the Songkran Festival เนาะกับในช่วงของสงกรานต์เนาะอ่ะโอเคนะคะ ข้อแรกนะคะ อะไรหายไปดีจ๊ะ ดูโจทย์พร้อมกันเขาบอกว่าอะไรนะคะ three two one ไป The Songkran Festival blank in April every year นะคะเทศกาลสงกรานต์สักอย่างหนึ่งในช่วงของเดือนเมษายนทุกปีเนาะโอเคนะคะ คิดว่าคำศัพท์อะไรหายไปเนาะ five seconds three two one ไปค่ะ five four three two one time's up ชัดเจนมากค่ะ สงกรานต์ต้องมีการเกิดขึ้นจัดขึ้นเนาะ so the answer is A ค่ะ เห็นไหม The Songkran Festival takes place เนาะคือแบบว่าเกิดขึ้นจัดขึ้นเนาะโอเคนะคะ take time ข้อ B แปลว่าใช้เวลา อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะทุกคนครับข้อ C ค่ะ take turn แปลว่าผลัดกัน <laughs> ผลัดกันคืออะไร งงไม่เข้าใจนะคะ ส่วน take after แปลว่าถอดแบบเนาะ อันนี้ก็ไม่ได้เนาะ โอเคนะคะ เห็นไหม The Songkran Festival takes place in April every year นั่นเองค่ะ ดูต่อข้อต่อไปข้อ สองเขาบอกว่าอะไรคะ A lot of Thai people blank วัดโพ during the Songkran Festival อันนี้ไม่ยากทุกคนคะแปลว่าอะไรคะ คนไทยหลายคนสักอย่างหนึ่งกับวัดโพในช่วงสงกรานต์คนไทยวัดโพคืออะไร อะไรหายไปเนาะ five seconds ให้เราลองเลือก choice มาทุกคนคะสาม สอง หนึ่ง ไปค่ะ five four three two one time's up ชัดเจนมากทุกคนคะเราไปเข้าวัดไปเยี่ยมชมวัดไปเข้าวัดตอบข้อ B ไปเลยค่ะ เห็นไหม A lot of Thai people visit วัดโพนะคะ คนไทยหลายคนไปเข้าวัดโพ during the Songkran Festival โอเคนะคะ ข้ออื่นไม่ได้ทุกคนคะ ข้อ A ค่ะ spend แปลว่าใช้เวลาทุกคนคะ ใช้เวลาตรงนี้นะคะ งงๆเนาะยังไม่ได้ทุกคนคะข้อ C ค่ะ sprinkle นะคะแปลว่าไปพรมน้ำทุกคนคะพรมน้ำใส่วัด <laughs> ยังไม่ใช่เนาะนะคะ D dog นะคะไปใหญ่เลย wash away แปลว่าชะล้าง ไปชะล้างวัดคืออะไรนะคะทุกคนคะต้องตอบข้อ B เนาะนะคะ The last one ข้อ สาม ค่ะ If you join the water fight on the street, you will definitely นะคะแปลว่าอะไรคะ หากคุณเนี่ยไปเข้าร่วมนะคะ water fight คือการสาดน้ำการยิงปืนสาดน้ำกันปัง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 เนาะในบนถนนนะ คุณจะอะไรแน่นอน เออ นะคะ เอาง่ายๆค่ะ คิดภาพตาม เราเนี่ยไปเล่นน้ำบนถนนทุกคนนะคะโอเคนะคะ ไปเล่นน้ำปุ๊บนะคะ เกิดอะไรแน่นอนทุกคนคะ A ค่ะ take place นะคะ B enjoy festive meals นะคะ C get splash หรือว่า D dog นะคะ bring good luck เนาะ five seconds จับเวลาค่ะ five four three two one time's up ชัดเจนมากตอบข้อ C ค่ะ เห็นไหม If you join the water fight on the street นะคะ หากเราไปเล่นน้ำนะคะ you will definitely get splash นะคะ แปลว่าอะไรคะ เปียกแน่นอนเนาะ A take place เกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ B enjoy festive meal คือไปไปเพลิดเพลินกับการกินอาหารก็ไม่ได้เนาะ เราเล่นน้ำมาทุกคนนะนะคะ D dog bring good luck นะคะนำพาโชคดีก็ไม่ได้เนาะ โอเคนะคะอ่ะ อีกหนึ่งเทศกาลทุกคนคะ Let's talk about ลอยกระทงดีกว่า เออ นะคะครูปุ๋งชอบมากเลยนะคะอ่ะลอยกระทงนะคะ มีdetail อะไรบ้าง ดูพร้อมกัน Let's go. The festival is celebrated on the full moon night of the twelfth month นะคะชัดเจนมากคืออะไรคะ เทศกาลนี้นะ มันถูก celebrate ทุกคนคะ is am are celebrated นะคะทั้งก้อนเนี่ยนะคะสามารถแปลว่าฉลองได้ หรือว่ามีการจัดงานเกิดขึ้นได้เนาะในอะไรคะ คืนพระจันทร์เต็มดวงเนาะ full moon night เนาะโอเคนะคะ ของเดือนอะไรคะ เดือนที่ สิบสอง เนาะ of the twelfth month เนาะโอเคนะคะนะซึ่งคุณครูเขียนแบบนี้มาเพราะว่าอะไรครับ The date varies from year to year นะคะแปลว่าอะไรคะวันนะครับมันมีความ vary ค่ะ vary นะครับแปลว่าผันแปรได้นะคะแต่ละปีนะคะจัดไม่เหมือนกันเนาะต้องดูที่ปฏิทินเนาะว่าวันเพ็ญเดือน สิบสอง นะคะของปีนั้นเนี่ยมันตรงกับวันอะไรเออนะคะดังนั้น vary นะครับแปลว่าผันแปรได้เนาะโอเคนะจ๊ะ So the next one ค่ะ The highlight of the festival is the floating um, of krathongs across bodies of water all over the country ค่ะทุกคนคะเห็นไหมคะไฮไลท์ทุกคนคะ highlight นะคะแปลว่าจุดเด่นนะคะ จุดเด่นจุดสำคัญของงานนี้คืออะไรคะ ก็คือในการ float ค่ะ float คืออะไรคะ float คือลอยค่ะ ลอยอะไรคะ ลอยกระทงนะคะ บน bodies of water ก็คือบนพื้นผิวน้ำเนาะเห็นไหม all over the country นะคะแปลว่าอะไรคะ ทั่วประเทศเลย เออ โอเคนะคะ แล้วเขาบอกต่อว่าอะไรคะ Before doing so um, Thai people may light candles and joss sticks on their krathongs นะฮะ ก่อนจะทำแบบนั้นนะคะ before doing so ก่อนทำแบบนั้นนะคะ คนไทยจะมีการ light the candles นะคะ light candles แปลว่าอะไรคะ light แปลว่าจุดได้ทุกคนคะ light candles คือจุดเทียนนะคะ ไม่พอค่ะ light joss sticks นะคะ แปลว่าอะไรคะ จุดธูปเนาะบนกระทง เออ โอเคนะคะ อารมณ์แบบขอพรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคนะคะ So one of the purposes of the festival is to worship พระแม่คงคา the Thai goddess of the waters. โอ้โห ชัดเจนมากทุกคนคะหนึ่งใน purpose นะคะ purpose แปลว่าอะไรคะ จุดประสงค์ค่ะ เห็นไหมหนึ่งในทุกคนนะคะที่เราเนี่ยจะมาลอยกระทงร่วมกันนะคะเพราะว่าอะไรคะเพื่อทำการ worship นะคะ worship นะคะแปลว่าเคารพสักการะบูชา บูชาใครคะ พระแม่คงคาค่ะ เขาเป็นใครคะ the Thai goddess of the waters นะคะครูปุ๋งเรารู้จักมา God คือพระเจ้า แต่ว่าเราเปลี่ยนใหม่ค่ะ goddess นะคะ goddess คือพระเจ้าหรือว่าเทพที่เป็นผู้หญิงนะคะ คืออะไรคะ เทพธิดาค่ะ เออ นะคะ goddess นะคะ สามารถแปลว่าเทพธิดาได้เนาะเห็นไหมเขาเป็นนะคะ the goddess of the waters, rivers นะคะไม่พอนะ streams นะคะแล้วก็ canals ด้วยเออนะคะเป็นเทพนะคะของน้ำนะคะของแม่น้ำนะคะของ streams นะคะ streams นะคะแปลว่าสายน้ำได้เนาะแล้วก็ canals นะคะที่แปลว่าคลองตรงนี้นั่นเองค่ะเออโอเคนะคะคำศัพท์ปังมากเนาะอ่ะทวนคำศัพท์พร้อมกันก่อนทำโจทย์เนาะอ่ะพร้อมกันนะ three two one ไป celebrate celebrate นะคะแปลว่าฉลองได้เนาะ vary vary นะคะแปลว่าผันแปรเนาะเห็นไหม the date นะคะ varies from year to year นะคะแต่ละปีเนี่ยจัดงานไม่เท่ากันหรือว่าไม่เหมือนกันเนาะโอเคนะคะ highlight นะคะ highlight นะคะแปลว่าจุดสำคัญจุดเด่นก็ว่าไปเออนะคะ purpose นะคะ purpose แปลว่าจุดประสงค์เนาะโอเคนะคะคำต่อไปเจอบ่อยมากพร้อมกัน three two one ไป float float นะคะแปลว่าลอยเนาะโอเคนะคะจุดค่ะจุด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 เทียนจุดธูปนะคะ three two one ไป light light เนาะโอเคนะคะเทียนค่ะ candles นะคะ candles เนาะโอเคนะคะธูปค่ะ joss stick นะคะ joss stick นะคะแปลว่าธูปได้เนาะสักการะบูชาเคารพ three two one ไป worship นะคะ worship เนาะนะคะเทพธิดาเนาะ three two one ไป goddess นะฮะ goddess เนาะลำธารสายน้ำนะคะ three two one ไป stream นะคะ stream the last one คลองคลอง three two one ไป canal นะคะ canal ตรงนี้นั่นเองค่ะ โอเคนะคะอ่ะมาทำโจทย์เกี่ยวกับการลอยกระทงพร้อมกัน สาม ข้อเนาะ three two one let's go นะคะ The first one ข้อแรกโจทย์บอกว่าอะไรนะคะ เขาบอกว่า Thai people blank the Loy Krathong Festival on the full moon night of the twelfth month เนาะโอเคนะคะ คนไทยเนี่ย สักอย่างหนึ่งกับช่วงลอยกระทงนะคะ ในคืนพระจันทร์เต็มดวงเดือน สิบสอง นะคะ ที่หายไปอะไรหายไปดีทุกคนคะ five seconds จับเวลาค่ะ Five four three two one time's up ชัดเจนมาก ข้อนี้นะคะ คนไทยมีการฉลองค่ะ โอ้ นะคะ ต้องตอบข้อ B ค่ะ เออ นะคะ B เนาะ Thai people celebrate ตรงนี้เนาะ โอเคนะคะ เห็นไหม Thai people celebrate the ลอยกระทงนั่นเองเนาะ โอเคนะคะ ข้อ A นะคะ vary vary คนไทยผันแปรเออนะคะ งงนะคะทุกคนคะ อันนี้ยังไม่ได้เนาะ ข้อ C ค่ะ light แปลว่าจุดเนาะ คนไทยจุดลอยกระทงไม่ใช่ ตรงนี้เขาพูดถึงตัวเทศกาลเนาะ โอเคนะคะ ส่วนข้อ D เอ่อข้อ D นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเป็นคำว่า canals นะคะ canals แปลว่าคลองเนาะ ก็ยังไม่ได้จ้า อ่ะ โอเคนะจ๊ะ ไปต่อข้อ สอง เนาะ before floating กระทงนะคะ ก่อนที่เราจะลอยกระทงนะคะ Thai people may light candles and on them นะคะ ก่อนลอยกระทงเนี่ย คนไทยจุดเทียนและจุดอะไร อะไรหายไป เออ นะคะ five seconds จับเวลาค่ะ five four three two one time's up ชัดเจนมาก เทียนมาคู่กับธูปแน่นอนเนาะ light candles and joss sticks เนาะตอบข้ออะไรคะ ข้อ B ค่ะ เออ นะคะ ข้อ A ทุกคนครับ light um streams นะคะ จุดแม่น้ำ <laughs> จุดใส่น้ำยังไม่ได้เนาะนะคะ ข้อ C ค่ะ จุดอะไรคะ purposes นะคะ purpose คืออะไรคะ จุดประสงค์ได้ไหมก็ยังไม่ได้นะคะ ข้อ D นะคะ canals เหมือนเดิมค่ะ canals คือคลองนะคะ จุดคลองได้ไหมลูก <laughs> จุดไม่ได้เนาะคลองนะคะ The last one โอ้โห ชัดเจนมาก โจทย์บอกว่าอะไรคะ พระแม่คงคา is a goddess that Thai people เออ นะคะ คืออะไรคะ พระแม่คงคานะ เป็น goddess นะคะ เป็น goddess ที่คนไทยทำไม เออ นะคะ อ่ะ มี float vary celebrate หรือว่า worship เนาะ five seconds ถ้าพร้อมแล้ว ลุยค่ะ five four three two one time's up ชัดเจนมากทุกคนคะพระแม่คงคา is a Thai goddess นะคะเนาะ is a goddess that Thai people worship เนาะโอเคนะคะนะเป็นเทพธิดานะคะที่คนไทยเนี่ยทำไมคะ worship ตอบข้อ D คือสักการะเคารพนะคะหรือว่าบูชาตรงนี้นั่นเองค่ะโอ้นะคะ float ลอยไม่ได้ vary ผันแปรก็ไม่ได้ celebrate ฉลองได้ไหมก็ไม่ได้เนาะโอเคนะคะ ประมาณนี้เลยทุกคนคะโอเคนะคะ เห็นไหมนี่คือคำศัพท์นะคะใน part ของสงกรานต์นะคะแล้วก็เอ่อลอยกระทงเนาะทุกคนนะคะก็สามารถไปดูนะคะ ทุกคนคะได้เลยทุกคนคะตามนี้เลยเนาะโอเคนะคะอ่ะช่วงต่อไปปังเหมือนเดิมนะคะกับช่วงของ World Knowledge ทุกคนค่ะอ๋อนะคะเดี๋ยวจะพามารู้จักคำสร้อยนะคะ ตามประเทศต่างๆ บอกเลยว่าปังมากแน่เออนะคะจะเป็นอะไรบ้างทุกคนคะ Stay tuned เจอกันช่วงหน้าค่ะ
<laughs>
กลับมาเข้าสู่ช่วง World Knowledge ทุกคนคะสาระความรู้รอบโลกเหมือนเดิมกับครูหมูปิ่งค่ะทุกคนคะอ่ะมาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะพามาดูคำสร้อยต่างๆค่ะทุกคนคะกับประเด็นที่เอ่อแบบปังมากนะคะขอพูดในเรื่องของ Tinglish นะคะ Singlish แล้วก็ Japanglish เออนะคะเฮ้ยมันคืออะไรนะคะอ่ะอย่างที่บอกว่าคุณครูเคยเกริ่นไปเนาะคือบอกว่าเวลาเราใช้ภาษาอังกฤษนะคะตามประเทศต่างๆนะคะ เช่นแบบว่าคนไทยเอาภาษาอังกฤษมาใช้ คนสิงคโปร์เอาภาษาอังกฤษมาใช้ หรือว่าคนญี่ปุ่นเอาภาษาอังกฤษมาใช้นะคะ มันมักจะมีคำสร้อยบางอย่างติดมาด้วย เออนะคะทุกคนคะนะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่แบบว่าภาษาไหนนะคะที่เดินทางไปประเทศนั้นนะคะจะไม่มีคำสร้อยของคนท้องถิ่นนะคะติดมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอาไว้ง่ายอย่างภาษาไทยนะคะ เวลาแบบว่าเอ่อคนใต้หรือว่าคนอีสานนะคะต้องใช้ภาษากลางอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางครั้งก็แบบว่าติดแบบภาษาท้องถิ่นอะไรเงี้ยมาด้วยเนาะเช่นแบบเฮ้อีหยังนี่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออนะคะมาเดี๋ยวคุณครูนะคะก็เลยให้ทุกคนเนี่ยมาดูนะคะว่าเวลาภาษาอังกฤษเนี่ยเดินทางไปสามประเทศทุกคนคะเดินทางมาไทย เดินทางไปสิงคโปร์และเดินทางไปญี่ปุ่นนะคะมันมีคำสร้อยอะไรติดมาบ้างเออโอเคนะคะไม่รอช้า let's go The first one นะคะ let's talk about Tinglish นะคะ Tinglish คืออะไรคะ ก็คือไทยบวก English เนาะ ก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะคะที่ใช้ในประเทศไทย เออ นะคะ บอกเลยว่าทั่วโลกไม่มี มีแค่ในไทยเท่านั้นนะคะคำถามคือครูปุ๋งขาคนไทยเราเนี่ยเวลาเอาภาษาอังกฤษมาใช้เนี่ยมีคำสร้อยอะไรติดมาบ้างนะคะ ที่คนไทยใช้กันนะคะ อันแรกพูดเลยนะคะแทบหลายคนโอ้นะคะใช้กันเนาะคืออะไรคะคำลงท้ายเนาะเพราะว่าของบ้านเรานะคะเป็นภาษาที่ติดความสุภาพเนาะมีอะไรบ้างคะค่ะ <laughs> นะคะครับนะคะหรือว่านะหรือว่าหรอใช่ไหมเออเนี่ยนะคะชอบติดกันนะคะเช่นเช่นเช่นนะคะเวลาเราพิมพ์แชทนะคะหลายคนชอบพิมพ์นะคะว่า where are you where are you แปลว่าคุณอยู่ที่ไหน แต่คนไทยจะพิมพ์ว่า where are you คะ where are you ครับ <laughs> ใช่ไหมเออนะคะเพื่อความสุภาพเนาะโอเคนะคะหรือว่าหรือว่า um, do you understand ไหมครับ <laughs> นะคะเห็นไหมเรานะครับเป็นการตั้งคำถามนะคะเพื่อแบบว่าแสดงความสุภาพอะไรเงี้ยภายในตัวอะไรเงี้ยเนาะนะคะเราก็สามารถพิมพ์คะครับอะไรเงี้ยได้ ถามว่าฝรั่งใช้ไหมเขาไม่ได้ใช้เนาะคนไทยใช้กันถามว่าผิดไหมนะคะในการสื่อสารก็ไม่ได้ผิดมากทุกคนค่ะเป็นการแบบว่าโชว์ในเรื่องของแบบซอฟต์พาวเวอร์อะไรอย่างงี้ไหม <laughs> เออโอเคนะคะหรือว่าหรือว่าหรือว่านะคะเออฉันรักคุณจังเลยนะนะคะเราก็สามารถพิมพ์เป็น I love you นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเห็นไหมนะคะนี่คือเป็นแบบว่า Tinglish เนาะก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะคะที่ติดคำสร้อยของภาษาไทยอะไรเงี้ยไปด้วยเนาะเช่นคะครับนะหรอไหมคะไหมครับอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองค่ะเออโอเคนะคะ มานะคะ Singlish หลายคนรู้จักแหละ คราวนี้ขอพูดถึง Singlish ค่ะ โอ้นะคะ Singlish คืออะไรคะ สิงคโปร์นะคะนะสิงคโปร์นะคะก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะคะที่ใช้ในสิงคโปร์เนาะโอเคนะคะ Singlish นะคะมาจากสิงคโปร์อ่าโอเคนะคะคำถามคือสิงคโปร์มีคำสร้อยไหม พูดเลยมีเยอะมากโอ้นะคะมีเยอะมากค่ะทุกคนคะคำถามคือเจออะไรบ้างนะคะ อย่างครูปุ๋งเนี่ยเคยไปสิงคโปร์นะคะ แล้วเห็นสิงคโปร์หลายคนเนี่ยเวลาสื่อสารภาษาอังกฤษมานะคะ จะติดคำสร้อยนี้มาเยอะมากทุกคนคะก็คือเป็นคำว่า lah L A H นะคะ L A H lah นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าค่ะ ครับนั่นแหละ เออนะคะ คนไทยใช้ครับค่ะ สิงคโปร์ใช้ lah <laughs> นะคะ lah นะคะ ซึ่งมันสามารถแปลว่านั่นสินะได้ด้วย เออ lah อะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้ lah ในการจบประโยคทุกคนคะ คล้ายคำว่าครับค่ะอะไรอย่างเงี้ยได้เลยเนาะคำถามคือคำว่า lah มาจากไหนอะนะคะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าเป็นภาษาจีนค่ะทุกคนคะ เพราะว่าอะไรคะ อย่างที่คนนะคะทราบกันเนาะคือคนสิงคโปร์นะคะเป็นแบบว่ามีความหลากหลายทาง culture มากทุกคนคะแล้วคนที่ไปอยู่นะคะก็คือจะเป็นคนจีนเป็นส่วนใหญ่นะคนจีน คนอินเดียอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเนาะซึ่งนะคะคนจีนที่เขาไปอยู่นะก็ติดความแบบว่าการใช้ lah มานะคะ ซึ่งจีนนั้นเป็นจีนฮกเกี้ยนด้วย โอ้นะคะจีนฮกเกี้ยนเนาะโอเคนะคะ อย่างเช่นครูปุ๋งนะคะเคยไปนอนโฮสเทลค่ะ โรงแรมแบบย่อยทุกคนคะครูปุ๋งลืมที่ชาร์จค่ะ ก็เลยถามพนักงานว่า excuse me can I borrow your charger นะคะเออขอโทษนะ ฉันขอ borrow ขอยืมที่ชาร์จหน่อยได้ไหมโอ้นะคะนะทางโรงแรมนะคะบอกว่า sorry we don't have lah <laughs> นะคะขอโทษเราไม่มีค่ะ เราไม่มีครับอะไรอย่างเงี้ยเนาะเห็นไหม sorry we don't have lah อะไรอย่างเงี้ยนั่นเองค่ะนะคะใครไปนะคะก็สามารถเอาไปใช้ได้เนาะ lah อะไรอย่างเงี้ยนะ lah นะฮะคำต่อไป can นะคะ can หลายคนรู้จักแหละว่า can แปลว่าสามารถใช่ไหมลูก โอ้นะคะ can นะคะ แต่ว่าความเซอร์ไพรส์คือคนสิงคโปร์นะคะจะใช้ can นะคะในเรื่องของแบบว่าเออในความหมายนะคะว่า เฮ้ย คุณโอเคไหม คุณทำได้ไหม หรือว่าทุกอย่างเนี่ยมันราบรื่นไหม ถ้าเกิดว่าเป็นตามหลักของ grammar ภาษาอังกฤษแล้วนะคะ เวลาเราบอกว่าคุณทำได้ไหมนะคะ เขาจะพูดว่า can you do it นะคะนะหรือว่านะคะ um, is it okay is it alright นะคะแปลว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมลูกโอ้นะคะแต่ว่าสิงคโปร์นะ สั้นๆทุกคนค่ะ can <laughs> นะคะ can สั้นๆเลย can can สั้นๆนะคะแปลว่าทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนครูเจอบ่อยมากค่ะ หัวหน้านะคะเป็นคนสิงคโปร์นะคะแล้วเขาชอบบอกเพื่อนครูนะคะว่า เฮ้ยเนี่ยโปรเจกต์เนี้ย can can ทำได้ไหม เออ นะคะ แล้วฟังนะ ความพีคคือคนสิงคโปร์นะคะ ตอบกลับเป็น can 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 นะคะ can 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 นะคะ แปลว่าอะไรคะทำได้ โอเค อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคนะคะ เห็นไหมคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะไม่ตอบว่า can can นะคะ จะเจอแค่ไหนคะ สิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคนะคะ อีกหนึ่งอัน อันนี้เจอบ่อยมากนะคะ ของคนสิงคโปร์เป็น Singlish นะคะ shag S H A G นะคะครูตรงๆนะ ก็ไม่ทราบว่ามาจากไหนนะคะ แต่ว่า shag นะคะ สามารถแปลว่า เหนื่อยกายแล้วก็เหนื่อยใจด้วยนะคะ แปลว่า physically exhausted นะคะ หรือว่า emotionally exhausted ได้ แปลว่าเหนื่อยกายเหนื่อยใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษทุกคนคะ นั่นหมายความว่าเราเจอเฉพาะแค่คนสิงคโปร์ใช้เท่านั้น เออ โอเคนะคะทุกคนคะ อย่างเช่นนะคะ เพื่อนครูนะคะ เขาเคยบอกกับคนสิงคโปร์ว่า เฮ้ย แกแกแก I'm exhausted นะคะอุ้ยแบบเหนื่อยมากวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ เพื่อนครูนะคะที่เป็นสิงสิงคโปร์นะคะ เลยตอบกลับนะคะว่า yeah me too damn shag นะคะเออเหมือนกันเลย damn shag นะคะ เหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคนะคะ เห็นไหมฝากใช้นะคะ lah นะคะ หรือว่า can can นะคะ หรือว่า shag นะคะ ใน Singlish อะไรอย่างเงี้ยได้เนาะ โอเคนะคะ The last one อันนี้ชอบมาก จากประสบการณ์ที่ทำงานกับคนญี่ปุ่นมาประมาณปีกว่าของครูเลย เออ นะคะ ครูจะเจอกับ Japanglish นะคะ คือ Japan บวก English นะคนคะ ก็คืออะไรครับ ภาษาอังกฤษที่ใช้ในญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคนะคะ บอกเลยว่าคำสร้อยเยอะมาก และนี่คือตัวอย่าง The first one ค่ะ ครูเคยทำงานกับบอสที่เป็นญี่ปุ่นนะคะ เขาจะติดคำนี้มาก ๆ ทุกคนนะคะ นานี้ <laughs> นะคะ หลายคนรู้จักแหละว่าหน้านี้นะคะ แปลว่า what อะไรนะ ใช่ไหมเออนะคะ แต่คนญี่ปุ่นนะคะที่พูดภาษาอังกฤษนะคะ ติดคำนี้บ่อยมากเลยนะคะ มันจะแปลว่าฮะอะไรนะใช่ไหมเราสามารถใช้ในการที่บอกว่าคนเนี่ยเขาสับสนกับอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยได้เนาะเออนะคะฮะอะไรนะตกใจเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออนะคะอย่างเช่นตอนครูเนี่ยติดโควิดมาเมื่อก่อนนะ ตอนนี้หายแล้ว <laughs> นะคะครูนะคะบอกกับหัวหน้าครูนะคะว่าว่า I have been infected with โควิด สิบเก้า นะคะโอ้ยหนูติดโควิดเออนะคะหัวหน้าครูบอกว่าหน้านี้ are you alright <laughs> นะคะอะไรนะ คุณโอเคเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะหน้านี้นะคะหน้านี้ เออนะคะเห็นไหมนะคะแล้วที่สำคัญเลยนะคะ ใครอ่านมังงะนะคะ หรือว่าอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ จะเห็นว่าหน้านี้นะคะเขาใช้ทับศัพท์ไปเลยเออนะคะเนี่ยนะคะอย่างเช่นรูปภาพนะคะเนี่ยหน้านี้อะไรนะนั่นเองเออหน้านี้นั่นเองนะคะ The last one นะคะนี่เป็นคำสร้อยเหมือนกันทุกคนคะ so เออ so นะคะ so นะคะแปลว่าอะไรคะที่จริงภาษาอังกฤษ so แปลว่าดังนั้นใช่ไหมทุกคนคะแต่ว่าภาษานะคะญี่ปุ่นเนี่ยมันสามารถแปลว่านั่นสินะได้เออนะคะ so นะคะแปลว่านั่นสินะได้นะคะถ้าเกิดว่าคำเต็มนะคะหัวหน้าครูจะพูดว่า そうだね เออนะคะ そうだねนะคะแปลว่านั่นสินะนั่นเองเนาะโอเคนะคะอย่างเช่นนะคะถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าเนี่ยเราเนี่ยอยู่ทั้งประชุมนะคะแล้วเราเนี่ยประชุมมันอยู่นะคะแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยเห็นด้วยเออนะคะเห็นด้วยกับความคิดของเราอะไรเงี้ยเนาะเขาจะพูดว่าそうだねนั่นเองนะคะนะคะมันเป็นอะไรที่บอกว่าติดปากของคนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมากเนาะอย่างเช่นอย่างเช่นนะคะเดี๋ยวคุณครูปุ๋งนะคะเชิญหัวหน้าครูอะไรอย่างเงี้ยมานะคะว่าเฮ้ยแกแกแก we should throw a party tonight นะคะแปลว่าเฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้มาจัดงานปาร์ตี้กันนะคะหัวหน้าครูบอกว่า そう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 だねนะคะแปลว่าเออเออเออนั่นสินะเออก็คืออะไรคะเห็นด้วยจัดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป <laughs> นะคะเนี่ยเราก็สามารถนะคะเอาหน้านี้อะไรนะหรือว่าそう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 だねนะคะไปใช้ได้เออโอเคนะคะประมาณนี้เลยเนาะนะคะอยากจะบอกว่านะคะในภาษาอินเดียก็มีนะคะสเปนก็มีประเทศจีนก็มีนะคะใครที่นะคะรู้นะคะก็สามารถนะคะมาแชร์มาบอกต่ออะไรเงี้ยได้เนาะว่าคำสร้อยนะคะของแบบอินเดียนะคะเป็นอะไรบ้างจีนนะคะเป็นไงบ้างเนาะโอเคนะคะเห็นไหมภาษาอังกฤษนะคะมีความหลากหลาย หากเราเข้าใจนะคะของธรรมชาติการใช้ภาษาอังกฤษในประเทศนั้นมากขึ้น เราจะเข้าใจผู้คนนะคะตามประเทศนั้นอะไรเงี้ยนะคะมากขึ้นเนาะโอเคนะคะและนี่คือทั้งหมดนะคะของรายการ Make My Day English เนาะหากใครตามไม่ทันนะคะสามารถไปดูย้อนหลังทุกคนค่ะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี เนาะโอเคนะคะในวันต่อไปนะคะเนื้อหาจะปังทุกคนค่ะมากแค่ไหนนะคะก็สามารถติดตามได้ต่อเนาะโอเคนะคะลาไปก่อนทุกคนค่ะพบกันใหม่สวัสดีค่ะว้าโซดาเน